แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมมีแฟนนะเขานิยมมีแค่อะไรนะ เขาทำ แบบ no สถานะ no status เป็นจริงๆนะครับผม พูดจริงนะ ไม่เชื่อหรอกครับเรื่องจริงเพราะว่า ก็เป็นอย่างนี้ ก็เป็นอย่างนี้จริงๆโอ้โหพี่ตุ๊กตาด้วยนะครับพี่ขนมนะครับพี่12ด้วยนะครับพี่ไมกี้นะครับนะครับโอพี่อนาครับ เออ
โดเนทให้100 บาท
ขอบคุณครับ
จุด
จุดนะพี่จุดนะครับผมนะครับ รู้สิครับอ้าวผมยังไม่ ยัง รู้สิครับ คือผมก็เล่นโซเชียลเนาะ <laughs> ผมไม่ได้ไม่เล่นโซเชียลนะ ก็รู้สิเขาก็ลงแบบเทรดทรงเทรดเศร้าเทรดความรัก อะไรอย่างงี้ ไม่เล่นกันเหรอครับปัดไปหน้า feed เจออะไรกันนะครับ หน้า feed เจอแต่อะไรกันถ้าปัดไม่เจอแนวเดียวกับผมก็น่าจะแบบของผมก็จะเจอแนวแบบ ก็ที่ผมลงเพลงนะครับ ตืดๆหน่อย <laughs> แบบซิ่งซิ่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ซิ่งซิ่งหน่อย เจอแต่โอเคครับ งั้นก็อาจจะเถียงไม่ได้อาจจะ ดีเลยครับผมเพราะว่า น่ารักดีครับ เข้าไม่ได้ เออผมว่าผมไปทำแก๊งหญิงล้วนนะครับ อยากทำแก๊งหญิงล้วน สักที แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำแก๊งสำหรับ คนรัก ผมดีกว่า เดี๋ยวพอระบบบ้านอะไรมาเดี๋ยวเรามาอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับเราจะ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน อ้าว เราก็มาทำความรู้จักกันแล้วก็มาซื้อบ้านใกล้กันไงเราก็จะได้อยู่ด้วยกัน จะได้มาเหมา สำหรับใครที่เล่น FiveM นะครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ชีวิตจริงนะครับ ใน FiveM นะผมไม่ใช่ชีวิตจริงนะครับชีวิตจริงผมคงไม่มีตังค์ซื้อบ้านให้กับทุกคนนะผม อาจจะยัง สวัสดีครับ มาดูรูปเหรอ แป๊บนึงนะครับ ได้ครับเดี๋ยวดูรูป ตัวไม่เจอ ไม่เป็นไร ดูรูปในกระเป๋าก็ได้ นะครับ อืมใครอ่ะ เฮ้ย ใครคือตัวจริง ตอบมา นายเป็นใคร เอารูปฉันไป ได้ง่ายแซวเล่นนะแซวเล่นแซวเล่น แซวแซวแซว ใช้ได้ครับใช้ได้แต่ว่าอย่าไปเอาไปหาเงินก็พอ ห้ามมันไปหลอกผู้หญิงนะครับผมเพราะมันไม่เห็นหน้านะครับ สาวชอบคนเห็นหน้าหล่อๆนะต้องถ่ายรูปตัวเองลงนะจะได้หล่อๆลง ไหนมี ช่วงนี้มีคนมาจีบบ้างไหมครับเนี่ย อืม ไหนแบบ โมเรื่องหนุ่มๆสาวๆให้ฟังหน่อยอยากอ่านละ มีหนุ่มมาจีบไหมเขานิสัยเป็นไงบ้าง มีสาวมาจีบไหมนิสัยเป็นไงบ้าง แบบว่างรอเซฟเปิด อืมเลิกกันเมื่อวานเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วครับทานแล้วครับ ใช่ครับถามคุณผู้ชมเลยครับ ผมเหรอครับ ผมเหรออืมเดี๋ยวเช็คไอจีเอ้ยเดี๋ยวเช็ค แอปรุงก่อนนะ ไหนดูซิดูซิดูซิ มีหรือเปล่านะ อืม ดูซิดูซิดูซิ อะอะ โดนทิ้งเมื่อวานไม่เป็นไรนะครับผมหนุ่มๆมีเยอะนะครับผมห้ามเสียใจนะครับ แล้วก็ตั้งมาตรฐานตัวเองไว้ดีๆนะครับผมแล้วก็พัฒนา ตัวเองไปกับมาตรฐานที่ตั้งไว้ด้วย จะได้แบบ บึมบึม อะไรนะ โรตีมาวาจาเปลี่ยนโรตีเลี่ยนบางเปลี่ยนวาจาลั่นเลยครับผมแบบนี้เอาไปเลย1 นาที อยู่ไปเลยแบบเนี้ย เอาไปเลยครับโดนใจข้อความโดนใจเอาไปหนึ่ง ข้อความโดนใจเอาไปหนึ่ง เอาไปหนึ่ง เอ้ย มีแฟนแล้วมากดติดตามผมได้ไงอ้าวทำแบบนี้ได้ไงครับ เฮ้ย แบบนี้ไม่โอนะผมไม่โอเคอย่างแรงนะแบบเนี้ย อ้าวถ่ายรูปคู่กับแฟนแล้วมากดติดตามผมได้ไง โอ้โหตั้งรูปโปรด้วย ทำร้ายหัวใจกันเกินไปหรือเปล่า <laughs> ได้ครับผม มีลูกติดตามได้เลยครับผมชอบผมรักนะครับผมรักเด็กนะครับผม ไอ้รักเด็กนะครับแต่ว่าต้องเป็นเด็กที่ไม่ใช่ เด็กแบบนั่นแหละนะครับ I love เด็กนะ I love baby เด็กที่เป็นเด็กน่ารักน่ารักอะครับไม่ใช่เด็กแบบซนๆแบบ ไม่ฟังอะไรเงี้ยแบบนิสัยก้าวร้าวอะไรเงี้ยอาจจะยัง แต่เด็กนิสัยปกติก็ รักหมดนะครับ ไหนครับดูไม่เห็น มีให้ทายว่ามีไหมครับมีคนทักผมมาไหม ไม่มีครับผมไม่มีใครทักผมมาเลย ใช่ครับไม่มี ผู้ชายไม่ต้องทักมาก็ได้นะครับ อาจจะ ไว้ก่อน หนุ่มจะตอบสักคนหนึ่งก็ได้มา ขอดูหน่อยสิ คนไหนทักผมมาบ้างนะโอ้ยไม่มีใครทักมาเลย เซ็ง อืม เอาเป็น สาวไหนดีครับ อาหมวย อุ้ย ไม่มีนี่หว่าจะไปบอกวันนี้ได้ไงไม่มีครับผมเราเลือกไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีใครทักมาบ้าง ผมชอบคน แบบ น่ารักน่ารัก นิสัยน่ารักหน้าตาก็น่ารัก ขี้อ้อนนิดนึง อืม ลูกครึ่ง อาหมวย คนเหนือ ชอบผู้หญิงไง อยากเห็นสไตล์ไหน อาหมวยลูกครึ่ง คนไทย พูดเหมือนเลือกได้เลยเนาะชีวิตอะแบบหล่อจัด นึกว่าณเดชน์หล่อเกิน ไม่เลือกหรอกครับเดี๋ยวเขาก็เลือกเราเองเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวฟ้าจะลิขิตให้เราเอง อุ๊ยขอโทษครับ
บ้างไม่สนว่าใครสร้างให้จำเอาไว้ว่าเสียสละเพื่อใครบ้าง Start the engine 3 2 และจุดระเบิดและอธิษฐานตอนดาวตกมันคือพรอัน
ร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อย จะดีเหรอครับ เดี๋ยวถ้าหัวใจครบ ไม่เอาดีกว่า เอาหัวใจสีส้มดีกว่าครับหัวใจสีส้ม อันนี้ดีกว่าอันนี้คืออะไรนี่ เราเอาเป้าหมายให้ครบเราไม่ทำเป้าหมายกันมา เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวแพงไปเอาหัวใจส้มดีกว่าครับหัวใจส้มสักเท่าไหร่ดีมันดูตรงไหนนี้ หัวใจส้มน่าจะง่ายกว่า ไม่เอาดีกว่าไม่ท้าดีกว่าครับ ยังก่อน ไม่พร้อม จริงๆผมไปเป็นดีเจดีกว่านะผมอยากเป็นดีเจครับพาผมไปอยู่ FM หน่อยอู้ อะไรอ่ะ ผมล้อเล่นนะผมขี้อายอ่ะผมไม่กล้าไปหรอกผมเก่งเหมือนกันแหละ มีช่อง FM ออนไลน์ช่องไหนแบบ ไม่เปิดกล้องไหมครับ แบบฟังในวิทยุ อะไรอย่างนี้ พอดีว่าอยาก แบบเช้าๆตื่นมาจัดรายการ8 โมงเอ้ย7 โมงถึง9 โมงให้คนส่งคนเข้าทำงานแล้วก็เจอกันอีกทีตอน6 โมง เป็นไง work ไหมครับ แล้วก็โดนค่าลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็โดนฟ้อง ปึ้ง แล้วก็ติดใจ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวัน ศุกร์ที่ 25 นะครับกรกฎาคมนะครับ 6:52 นาทีนะครับมาอยู่กับผมนะครับ ดีเจ ไข่เยี่ยวมานะครับผมมาแล้วนะครับวันนี้ พบกับเพลงแรกนะครับผมจักรวาลไหนจาก Jigsaw Story นะครับ featuring กับ โมนิกา ได้ไหมครับพอได้ไหม จะมีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน อุ้ยแต่ว่าผมว่าเดือนหนึ่งผ่านไปเร็วมากเลยครับนี่วันที่25อีกแล้ว ไวจัง ไทม์เปิดมา2 เดือน 5 วันแล้วนะครับ ไวจัง พรุ่งนี้วันเสาร์ที่26ครับผม ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะตามหา ผมกำลังรอระบบไทม์นี่ไอ้นี่ไว้อยู่ มันจะเจอแบบ พวก เล่นอาวุธโหดๆเดี๋ยวรอดูครับไม่พูดระบบแล้วกัน น่าจะมาหลังจากระบบบ้านนะครับ หลังจากระบบบ้านก็อุ้ยไม่พูดดีกว่า พูดดีไหม หลังจากระบบบ้านก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบ คู่รัก ออกแบบไปหมดแล้วครับ ระบบตอนนี้มีแต่ แผน ระบบไว้ น่าจะหมดแล้วใน 3 เดือนที่ขอไว้นะครับ90 วันที่ขอไว้ก็แผนระบบไว้หมดแล้วเรียบร้อยก็เหลือเดฟทำให้อย่างเดียว อาจจะมีงานแทรกงานรัดบ้างมันก็อาจจะมีงานแทรกเกี่ยวกับงานจุกจิกบ้างนะครับใครที่รอเล่นอยู่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เห็นระบบได้เห็นแน่นอน ระบบคู่รักก็ออกแบบมาให้เล่นได้ สักพักเลยนะครับว่า เล่นได้ อยู่ที่ ความ ไม่เอาดีกว่า เอ๊ะดูรูปได้ครับได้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  มา รออยู่ละสิอุ้ยแต่ว่าอาจจะขอเช็ครูปก่อนนะครับว่า ถืออันนั้นเยอะไหม ถ้าถือรูปไหนถือผมอาจจะไม่ได้กดเข้าไปดูนะครับ จะได้ไม่ต้องขึ้นไลฟ์ใหม่กัน แป๊บนึงขอเช็คก่อน โอเคนี่ไง ตุ้งตุ้ง อ่ะดูทิ้งไว้ถึงไหนนะ <laughs> นี่ไง โอเคมา อืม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  ปิดเสียงให้นะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึง แป๊บหนึ่งนะครับผมปิดแจ้งเตือนให้ก่อน ตึงตึง ผมไม่เจอกันกี่วันแล้วเนี่ย20 วัน19 วัน ว้าได้ดูรูปเดียวเองเหรอ เปิดแล้วเหรอครับ แย่จัง ว้าแย่จัง เพิ่งเจอรูปเดียวเองนะ อุ๊ย อะไรอ่ะไม่เห็นนะผมเอ้ยขอบคุณของขวัญจากพี่คนไทยพี่เลดี้นะพี่ทียูเอสพี่ต่อนะผมนะครับ อืม แป๊บแป๊บเดียวเองอะแบบ อุ้ย แบบ โทนภาพดีจัดอันนี้ น่ารักนะเนี่ย โอ้ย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  ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษขอโทษ ไม่น่าซูมเลย <laughs> ชอบจริงๆนะ อะไรแบบนี้ โอเครูปนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเราจะไม่ดูอันนี้ขออันนี้อาจจะข้ามรูปสองนะครับอาจจะคลิกเป็นรูป โอเคนี่ได้อยู่ สวยขอบคุณนะครับ มีแต่คนไปทำรูปสวยๆมาทั้งนั้นเลย ทำที่ไหนนะครับหรือว่าคนละร้านขอบคุณนะครับ อื้อหือ เดี๋ยวดูต่อนะครับรอบหน้านะครับ โอเค ชึบ